ทั้งช่องเป็นสื่อกลางแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล จ้าสวัสดีค่ะ
ได้ยินชัดเจนไหมคะ
ฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินไหมคะ
ได้ยินจ้าน้องได้ยินพี่ชัดไหมคะ
จ้าจ้า โอเคค่ะชัดจ้ะ
โอ้โห งวดนี้กว่าจะมีเวลา
<laughs>
มาวางแนวทางนะ นานมากๆจนหวยจะออกแล้วค่ะ
ใช่แล้วเดี๋ยวมีชุดไอ้มังกรทองอีกเนาะ
ชุดมังกรทองก็ยังไม่มาใช่ไหมคะ
ใช่มังกรนี่จะมาใกล้ๆเลยค่ะแต่ว่าอันนี้จะเป็นเลขมีที่มาก่อน
เลขมีที่มานะ
แล้ว ใช่
โอ้โห งวดก่อน
งวดที่แล้วเป็นไงรวยกันไหม
นี่เลย เดี๋ยวพี่ให้
แล้ว
FC ดูก่อน นี่คืองวดก่อนนะคะคุณผู้ชมนี่ 058 นะคะ แล้วก็ตัดเล่นมันเข้าบนล่างรวมทั้ง3ตัวแตกเลยนะคะ ถ้าแบบหมุน6ประตูอะค่ะ
โอ้ย
โอ้กล้อง
ค่ะ
วันนี้ขากล้องไม่เป็นใจเลยค่ะ
แต่พี่เดียว
นี่คืองวดก่อนนะคะนี่ให้ดู
โอ้ย
ถูกไหมคะ ซื้อไหมได้ซื้อไหมเจ้าตัวบอกเห็นบอกว่าจะซื้ออยู่นะ
ดีใจมาก
80 ใช่ไหม
ใช่เป็นเลขรถหนูเนาะที่หนูบอกไปว่าหนูเน้นไอ้80กับ81อะ
ใช่
แล้วออกจริง
ถูกเยอะไหมคะ ถูกเยอะไหม
ๆก็ พอสมควร
โอ้ดีใจด้วยนะคะ FC ก็บอกว่าตามสาวน้อยร้อยล้านให้หน่อย
จ้ะ ค่ะ FC ก็แตก <laughs> มีคนทักมางวดนี้เมื่อไหร่จะมาอย่างเงี้ยเนาะเราก็เออเดี๋ยวรีบหาเวลามาลงให้ช่องพี่เบลละกันบอกให้มาติดตามในนี้ดูเนาะ
จ้า เลขมีที่มานะคะ วันนี้ก็คือชุดที่3ตัวแตกงวดก่อน 058 ก็คือหมุนเล่น วันนี้มาฝากแล้วนะคะ มาช้าดีกว่าไม่มานะคะ ช้าแต่ชัวร์เนาะ
ใช่ ค่ะ
อ่ะพร้อมแล้วพร้อมแล้วจ้า
เดี๋ยวเริ่มเลย จ้ะก็จะมีเลขสามตัวมีสามชุดนะคะมี810
810
714
714
ค่ะแล้วก็583
583
ค่ะแล้วก็สองตัวนะคะจะมี89
89
18
18
10แล้วก็14
10แล้วก็14
จ้ะ จะมีอีกชุดหนึ่งเป็นชุดเน้นเน้นล่างอะค่ะสามตัว
ค่ะ
จะมี21 24 28
21 24 28
จ้ะ
ไอ้ที่ให้4ชุด89 18 10 14คือเป็นชุดบนใช่ไหมคะ
ใช่มันจะตัดออกมาแล้วก็จะมี89ที่ว่า ไม่ได้ตัดเนาะ
89มาแปลกเพราะว่าไม่มีใน3ตัวเนาะมี8 3ตัวมี810 714แล้วก็583
จ้ะ
2ตัวมี89 18 10 14แล้วก็ชุดเน้นล่างนะคะมี21
ค่ะ
24กับ28
ใช่แล้ว
แล้วมีที่เน้นพิเศษไหมคะ
อันนี้เอาที่หนูชอบเองนะจะมี810 89 18
ค่ะ 810 89กับ18ก็คืองวดนี้หลายชุดเหรอคะงวดก่อนให้ชุดเดียว
ใช่ค่ะ หมายถึงว่าที่หนูชอบเนาะ
งวดก่อนคือเลขมีที่มาที่น้องให้มามันมีแค่058เม็ดเดียวไงคะแต่ว่างวดนี้มา3หางเลย3ตัว
อ๋อ ใช่บางทีมัน เราได้มามันก็เนาะมันอาจจะไม่เหมือนกันบ้างเงี้ยค่ะ
แล้วแต่งวดต้องบอกแบบนี้เนาะแล้วแต่บางงวด
ใช่ใช่ใช่
ก็ต้องมี FC ที่คอมเมนต์แน่นอนว่าเอ้ยทำไมงวดนี้ทำไมให้เยอะกว่างวดก่อนงวดก่อนทำไมเม็ดเดียวเองอะไรอย่างนี้มีแน่นอนค่ะ
อืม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  ก็เน้องบางงวดหนูก็จะให้น้อยเนาะบางงวดก็จะมี เยอะบ้างก็เลือกเลขตามที่เราชอบก็ได้เนาะอย่างหนูเนี่ยชอบ810อะไรเงี้ย
ค่ะ
จ้ะ
ก็คุณผู้ชมก็เลือกเอาไม่ใช่ว่าเราดูหลายๆสำนักเราซื้อของทุกสำนักก็ไม่ไหวนะถ้าเล่นกับสาวน้อยก็ถ้าเล่นทุกชุดโอกาสถูกมันก็มีเนาะเราให้มา
ใช่ จ้ะ
ก็เน้นหนักเอาชอบชุดไหนพิเศษก็หนักเอาเนาะ ประมาณนี้ถ้าเราเล่นหวย
ค่ะ
แต่ก็อย่าลืมไปกับบนล่างหมุน6ประตูตัดเล่นด้วยนะคะ
ใช่แล้ว
จ้า
โอ้งวดที่แล้วก็โอ้รวยรวยกัน มีคนทักมาเนาะโอ้ยถูกตามน้องเต็มเลย
จ้า
ก็ดีใจด้วยค่ะ
บางคนก็บอกว่าถูก20 3ตัวตรงกับสาวน้อยพี่ก็ดีใจดีใจเหมือนกันดีใจที่
อืม
FC ถูกหวย
ใช่เนาะ
ค่ะ
จ้ะ
20 บาท3ตัวได้เยอะนะคะ20 บาท3 ตัว
ใช่
เดี๋ยวเราก็
งวดนี้ก็แตกอีก
ค่ะ
ค่ะ
รอชุดมังกรทองวันที่15เนาะใช่ไหมคะ
จ้ะ ใช่
วันนี้ก็ตามคำเรียกร้องมาแล้วนะคะสาวน้อยร้อยล้านวันที่16ธันวาเดี๋ยวก็จะขึ้นตัวเลขที่หน้าจอให้คุณผู้ชมได้แคปเอานะคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะคุณผู้ชม ท้ายคลิปให้น้องฝากถึง
จ้ะ
FC หน่อยค่ะมีอะไรจะฝากไหมคะ
ค่ะก็งวดที่แล้วเนาะแตกอย่างที่ว่ากันงวดนี้หนูก็ขอให้มันแตกอีกนะคะแตกสามตัวยิ่งดีสองตัวก็ได้นะคะขอให้รวยๆยกช่องนะคะแล้วก็ฝากสินค้าหนูนะคะสั่งได้ที่หนูหรือพี่เบลก็ได้นะคะเป็นเซรั่มกันแดดนะคะที่ใช้ดีมากต้องได้ลองใช้ถึงจะ กล้าพูดก็คือกล้าพูดได้เต็มปากเพราะใช้เองแล้วก็ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำเยอะมากนะก็ฝากด้วยค่ะ
ค่ะ
add ไลน์เบอร์เดอ
ID Line
@168WRBBK ค่ะมี at ด้วย
โอเคจ้า เดี๋ยวพี่ขึ้น ID Line ให้ FC แอดไลน์ไปนะคะ เป็น ID Line นะคะ
จ้า
เบอร์โทรไม่สะดวกนะคะ ต้องขออภัยจริงๆนะคะ
ไม่ใช่ ค่ะใช่ขอโทษด้วย
จ้า ขอบคุณสาวน้อยมากๆนะคะ สละเวลามาให้เราแล้ววันนี้
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่เบล
จ้า ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาค่ะคุณผู้ชมและนี่ก็เป็นตัวเลขของน้องสาวน้อยร้อยล้านเนาะ มักน้ำนองกระจัดบ่มักกะพานค่ะงวดนี้ก็อาจจะมาหลายชุดกว่างวดก่อนนิดนึงเนาะงวดก่อนน่ะชุด3ตัวมีแค่เม็ดเดียวเองค่ะคุณผู้ชมแต่ว่างวดนี้ชุด3ตัวน้องให้มา3ชุดแล้วก็น้องตัดให้พร้อม ตัดให้ด้วยแล้วก็มีชุดเน้นล่างอีกมาให้นะคะ ขึ้นหน้าจอแล้วก็แคปนำไปลงทุนนะคะอย่าเล่นเยอะนะคะคุณผู้ชมคือเบลว่านั่นแหละถึง20 บาทถ้าถูก3ตัวมันก็ได้หลายเฮาบ่แม่นจำเป็นต้องไปทุ่มไปจัดไปนักเข้าแก่แค่แบบรุ่นพอได้รุ่นพอได้เฮกับพ่อค่ะถ้ามันถูกก็ดีใจถ้าบ่ถูกมันจะบ่ได้เจ็บหนักค่ะคุณผู้ชมเนาะอันนี้ก็เตือนสติกันไว้ค่ะคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะคะหมดเวลาหมดแล้วนะคะพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ